สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับช่องนี้สุ่มสกิน ROV เร็วที่สุดและเดือดที่สุดในประเทศไทยครับผมโอ้โห ไม่ได้เข้าเกมหลายวันทุกคนทำไมแบบเป็นสายตืดแล้วอ่ะเพลงนี้จากแบบว่าเพลงการ์ตูนเปลี่ยนเป็นสายตืดด้วยความรวดเร็วอะครับมากลับมาจากจีนแล้วครับผมวันนี้จะมารีวิวเก็บตกทุกๆกิจกรรมเลยนะครับผม ไม่ว่าใครจะพลาดกิจกรรมอะไรก็มาชมได้ที่ช่อง Gor Or For yeah โอ้โห เพลงมันเร้าใจเว้ยนี่ น้องแป้งซีบิงเราเข้าครับผมโอ้โหมีเพลงเติงเติร์ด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 พอกับเพลงก่อนครับมากิจกรรมแรกก่อนนะครับผมซึ่งผมคิดว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่คุ้มมาก โอ้โห ไม่ได้ละไม่ได้ละพอ การซื้อ Valor Pass ล่วงหน้านะครับผมวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วขอไปด้วยรีวิวช้าจริงๆนะครับผมมันอุปกรณ์ไม่พร้อมทุกคนแล้วผมต้องแบบ เหมือนนักผจญภัยเนี่ยออกมาทุกคนตื่นเช้าตื่นเช้าเป็นนกที่ตื่นเช้าแล้วก็เป็นนกที่ผจญภัยกลับห้องคือ 4 ทุ่มบวกๆนะครับผมทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากนอนเพื่อไปผจญภัยพรุ่งนี้ต่อนะโอเควิธีนะครับการที่จะเข้ามาซื้อ Valor Pass ล่วงหน้ามันไม่มีไอคอนให้กดแล้วกดตรง Valor Pass นะครับผม หลังจากนั้นกดตรงคำว่ารางวัล VP เดี๋ยววงไว้ให้นะครับและก็มันจะเจอนี่เลยครับผม Valor Pass ล่วงหน้า51นะครับผมซื้อไปเลยนี่ ID น้องแต่ว่าเราเติมคูปองไว้ฉ่ำๆแล้วครับผม เวลาเราซื้อนะครับเราจะได้กรอบวิบวับแบบนี้เลยนะครับดูตรงนี้เลยว่ากรอบวิบวับเป็นไงผมก็เข้าใจว่ามันไม่เชิงวิบวับเยอะมันแค่แบบมีฟองสบู่ชัดๆมาเลยนะครับผม โอ้โหเพลงแม่งผมต้องเล่นเกมผมต้องเล่นเกมนะ มาแล้วก็ได้กล่อง VP นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดกล่อง VP ก่อนว่ามันได้อะไรบ้างนะครับผม Let's go มันต้องได้แบบสกินอะไรต่างๆมาแน่เลยเพราะ ID หลักผมซื้อไปแล้วอันดับแรกครับผมสกิน Enzo ชุดว่ายน้ำครับผมวับ อันนี้เข้าใจว่ามีเอฟเฟกต์เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น อันนี้ต่อไปครับเด็กสตราครับผมชุดว่ายน้ำก็มาครับผม โอ้โหเซ็กซี่ไม่เบาไม่เบาชุดใหญ่นะครับผมแล้วตัวเลื่อยนะครับเป็นแบบว่าปืนฉีดน้ำแล้วมีเฟืองแดงข้างหลังครับผมตามนี้เลยนะ นี่เห็นไหมโอเคถ้าอย่างนี้แปลว่า Enzo เนี่ยจะอยู่ประมาณเลเวล20นะครับแล้ว Valor Pass ซีซั่นนี้คือ1เดือนเท่านั้นนะครับผม มีคำถามเยอะเลยว่าพี่ได้กรอบยังไงคือผมแนะนำอย่างนี้ว่าถ้าใครจะซื้อล่วงหน้าใครจะเอากรอบซื้อล่วงหน้าทุกกรณี บอกเลยตรงนี้ใครจะเอากรอบซื้อล่วงหน้าทุกกรณีนะครับจบตรงนี้เลยนะคำถามนี้คือจบตรงนี้เลย ต่อไปครับเรามาลุ้นของรางวัลครับผมค่าผลงานซีซั่นหน้าแต่ว่ามันได้กรอบแล้วตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ก็เรื่องของมันครับผม อ่ะไปต่อกับกิจกรรมที่2นะครับนั่นคือตราประทานพรนะครับผม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหน้าปกเป็นไงนะช่างมันข้ามไปก่อนคือผมจะบอกว่ากิจกรรมนี้ค่อนข้างจะไม่คุ้มเอามากๆสำหรับ ID ที่มีสกินเยอะแต่ก็ต้องรีวิวให้ดูกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงครับผมอ่ะ อันดับแรกผมอ๋อมันให้เปิดทีละอันครับ คือวิธีการเลือกนะผมแนะนำว่า ไปกล่องขอพรล้วนๆนะครับผมไปให้สุดสุดแค่ไหนก็สุดแค่นั้นนะครับผมไปกล่องที่1อย่านี่เราได้ประทานพร2เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดตรงนี้มันจะได้ใกล้ๆหน่อย นี่ประทานพร2มันก็จะไปประทานพร3หรือว่าจะเปิดเอาพวก skin heroic อันนี้เป็น skin epic ไม่เอาผมไปต่ออย่างเดียวผมไม่มีหยุดไม่มีหยุดอยู่แล้วนะครับผม กล่องแรก จบที่จานอัญเชิญ epic นะครับผมถามว่ามี skin อะไรบ้างก็มี skin แบบซ้ำๆตึงๆไปนะครับผม ซื้อทำไมก็ไม่รู้ผมไม่เข้าใจเลย ID นี้มี600 skin นะ แต่ก็ทำเพื่อทุกคนเห็นไหมไปเราได้เป็นประทานพร2นะครับผมลุยไปต่อ ไปต่อเลยเนาะ ไปต่อเลย Heroic อันนี้คือจบตรงนี้นะครับผมตาอัญเชิญ heroic มีอะไรบ้างครับผมก็มีตามนี้ซึ่งมันก็แอบมี heroic ใหม่ๆเข้ามาบ้างแล้วนะอย่างลอริออนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าเผอิญว่าน้องผมมีทุกอันอยู่แล้วนะโอเคไปกันต่อครับ สรุปว่ามันจะไม่คือปกติอ่ะ มันจะเป็นให้เป็นคัมภีร์คงคัมภีร์เขียวเว้ยอันนี้อีโมจิก็คือเลอะเทอะนะครับผมไม่แนะนำเลยแล้วกันนะกิจกรรมนี้แบบ ค่อนข้างไปทางแย่เลยด้วยซ้ำนะครับ อ่ะได้ประทานพร2ครับผม ไม่ขึ้น3นาทีเลยเหรอคือประทานพร3เนี่ย เดี๋ยวอ่านเลทให้ฟังครับ คือสมมติว่ากล่องพรขั้น2เนี่ยจะขึ้นขั้น3มีโอกาสแค่ 15% เท่านั้นนะครับผม แย่จัดนะ ไป เนี่ย เกลือล้วนนะครับผม ไป5ตรามันจะเป็นยังไง โอ้โห5ตราขึ้นประธานพร2ได้แค่3อันนะครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรที่ได้ไปต่อสรุปเลยก็คือผมได้ heroic 2 epic 1 อีโมจิ2นะครับด้วย250คูปองนะถือว่าไม่คุ้มกิจกรรมนี้อะไรดี Gor Or For ก็บอกว่าดีโอ้โห มันใช่เลยอ่ะ beat มันใช่เลยอ่ะโอ้โหผมเข้ามาฟังเพลงเดี๋ยวก็ happy แล้วนะครับผมไปกันต่อครับกิจกรรมที่3เข้าใจว่าจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายมีกิจกรรมย่อยๆอีกอันนึง คืออันนี้ครับตาอัญเชิญมูราด Hospital Resident หรือว่าเป็นเยน่า Hospital Resident นะครับผมคือถ้าซื้อแพ็คนี้เนี่ย299คูปองเนี่ย ถ้าเติมในเว็บเนี่ยมันจะเป็น ผม246บาท307คูปองครับอันนี้ราคาในเว็บแต่ถ้าราคาในแชทจะเป็น293บาท370คูปองนะสะดวกแพ็คไหนไปแพ็คนั้นก็คือซื้อปุ๊บเปิดคุณจะได้ตราอัญเชิญ skin แน่นอนนะครับผมและคุณยังจะได้ลุ้นกรอบนะเดี๋ยว กรอบเนี่ย ก็คือมันค่อนข้าง rare นะแต่ว่าผมแนะนำอย่างนี้ว่าซื้อไปครั้งเดียวได้กรอบเนี่ยก็ถือว่าเป็นของแถมแต่ได้ skin ชัวร์ๆอันเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มี skin นะครับผมใครที่มี skin แล้วขอให้ข้ามไปกิจกรรมอื่นนะครับกรอบเนี่ยอยู่ที่ 0.2 แอบยากเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตราอัญเชิญ skin เนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นการันตีแทบจะการันตีเลยเพราะมัน 0.1 มันน้อยมากนะครับผมขออนุญาตไม่เปิดให้ดูเพราะว่ามีทุกอันแล้วครับแต่ว่าอันนี้จะมารูดให้ดูครับเรื่องวงแหวนเวทนะ ก็ใครที่อยากสุ่มก็สุ่มแต่ถ้าใครที่ไม่สุ่มแนะนำให้ซื้อเก็บไว้ตรงนี้นะครับผมแพ็คร้านก็คือ148บาท185คูปองหรือขยับอีกแพ็คหนึ่งที่ แบบได้ชัวร์ๆก็คือ168บาท209คูปองครับ yeah ไป let's go มาดูครับวงแหวนเวทนะ วงแหวน e-sport นะครับผมก็คือคัมภีร์แดงแหละคลิกที่รูปเพื่อดูรางวัลผมยังขาดตัวซาต้าและฉีนะครับผมจะเอาแบบสุดๆตึงๆจึ้งๆนะครับผม วันนี้ผมต้องการทั้งหมด36โทเค็นนะครับผม ไปมาดูกันว่าเราจะเสียไปเท่าไหร่นะครับผมจาก290อยู่ไหม โอ้โห เลทเกลือมาก เริ่มดีเริ่มดี อันนี้คืออยู่ใน1ต่อ1อยู่1ต่อ1อยู่แต่มันใช้18เยอะเหมือนกันนะ Oh my goodness ทำไมอ่ะ โอ้โห ทำไม skin ที่แตกไม่มี skin ที่มีแล้วนะครับผม โอ้โห อ่ะ ก็ถือว่ามันให้ปลอบใจมาเนี่ยถ้าคุณไอ้ skin แตกคุณให้เป็น5โทเค็นเนี่ยผมจะขอบคุณมากนะครับผมกาลิน่านะยังไงฝากปรับแก้ตรงนี้ด้วยนะครับผม26และอีก10อีก10สุ่มอีก2ครั้งควรจะจบ ยังตึงอาจารย์แบบอันนี้เข้าใจว่าถาวรไหมนะเดี๋ยวขอไปดูนะครับ จบ โอ้โห เข้าใจว่าจะถาวรนะขออนุญาตสุ่มไป ประหยัดหน่อยประหยัดหน่อย ถ้วย1อันคือจบ โอเค คูปอง เอ้ย คัมภีร์หายไปทั้งหมด 180 คัมภีร์นะครับ ก็แปลว่า 90 คัมภีร์ต่อ1 skin โดยประมาณนะครับผม เดี๋ยวขึ้นให้ว่า 18 สมมุติว่าใครไม่ดองคัมภีร์เลย แล้วจะเอาแบบตัว 18 โทเค็นเนี่ย คุณจะต้องเสียกี่คูปองนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ ส่วน Extreme ขอโทษด้วย ผมไม่รู้จำนวนโทเค็นจริงๆ แล้วก็หาไม่ได้จริงๆนะครับผม ยังไงก็ว่าไป แลกก่อนครับผม อุ้ย แล้วมันมีอีโมจิให้แลกด้วยนะ เพราะฉะนั้นอีโมจิที่ได้มานั่นคือถาวรแน่ๆเลยนะครับผม ไปซาต้าก่อนครับ นี่ อันนี้เป็นซาต้า AIC นะครับผม นี่ระดับนานาชาติเลยนะครับผม ต่อไปครับ ฉีอันนี้เข้าใจว่า
I
จะเป็น
am Chi.
ใครอ่ะ มันคือ skin ของใครปะ ไอแบบ ต้องเป็นสักทีมอ่ะ แฟตวูฟอ่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่ หรือทีม รู้เม้นต์มันบอกหน่อย จริงๆอ่ะผมคงเคยจำได้แหละ แต่ว่ามันแบบนานมาแล้วนะครับผม อีกหนึ่งอย่างนะครับ นั่นคือผมขออนุญาตไปรีวิวตัว เอฟเฟกต์ skin ของ Valor Pass นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับผม ไปเริ่มด้วย skin ของ Enzo กันเลยจับผม โอ้โห เปิดมาโมเดลก็ถือว่าดีเวอร์เหมือนกันนะครับผม ก็คือเป็นแบบสายรุ้งเหมือนกันนะ ตามที่มือนะครับผม โอ้โห ตีธรรมดาครับผม เป็นสายน้ำครับผม แต่เสียงยังเป็นโซ่อยู่นะ แวบแวบครับผม skill 2ครับ ควงก่อนเลย เชโด เฮ้ย เดี๋ยวนี้ Valor Pass ทำดีนะทุกคน ทำเป็นเล่นนะ dash 1ครับผม เป็นการพุ่งน้ำ splash นะครับผม นี่ มับเขาให้ครับผม ทุ่มไป โอ้โห เวลาเกี่ยวติดเนี่ย เป็นแบบมีปลาว่ายรอบๆด้วยนะ ทำเป็นเล่นนะ โอ้โห อย่างตึงอาจารย์ โอ้โห แล้วเมื่อกี้ผมลืมดู ultimate ครับผม จับติดปุ๊บ ultimate เป็นไง ก็พุ่งเป็นน้ำไปครับผม แวบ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 ครับผม ตามนั้น โอเค ก็ถือว่าสวยมากนะสำหรับ Valor Pass นะครับผม ก็ชุดแต่งในก็ ไว้ค่อยว่ากันนะทุกคน มันไม่น่าอะไรขนาดนั้น เพราะมันไม่ได้เปลี่ยนเอฟเฟกต์อยู่แล้วนะครับ ชุดแต่งของ Valor Pass โอเค skill 2ผมให้ดี skill จับผมให้ดี ulti เฉยๆ skill 1ยิ่งเฉยๆเลยนะครับผม แต่ว่า ด้วยราคาแบบ limited ส้ม แล้วก็ได้กรอบด้วยทุกคน แพ็ค Valor Pass ล่วงหน้าคือ 343 บาท 430 คูปอง หรือ 441 บาท 555 คูปอง ขึ้นอยู่กับว่าคุณซื้อ มาล่าสุดตอนไหนอะไรยังไงนะครับผมอ่ะ โอเคแล้วผมก็ยังเล่นไม่ค่อยช่ำด้วยนะครับเอนโซขออภัยด้วยนะ สวยสวยอ่ะไปกันต่ออีก skin หนึ่งมันเช่าอยู่โอเคไปกันเลยครับจำตัวไม่ได้เหมือนกันอ่ะไปกันต่อกับ skin ของเซริก้านะครับผมเปิดตัวก่อน โอ้ยเซริก้ามีเอฟเฟกต์แล้วเลิศเวอร์โอเคโอเคเอ้ยปกติตัวเนี้ยผมชอบเล่นนะครับผม ไปเราไปดูเอฟเฟกต์กันเลย อ๋ออันนี้แบบพกปืนฉีดน้ำใหญ่นะครับผมโหส่วนของน้องแป้งฟรีบิงนี่ก็คือทีรี่นะไม่ต่างกันธีมน่าจะใกล้ๆกันนะครับผม มา โหยิงธรรมดาแบบเอาเรื่องครับปุกปุกปุกครับผมอ่ะ skill หนึ่งครับวิ่งเร็วครับผมนี่เหมือนแบบ ใส่ เหมือนแบบไถสเก็ตห่วงยางที่เป็นแบบ banana boat นะผมแมว แมวแมว แล้วก็มีแบบเอฟเฟกต์น้ำตามนะครับผมเอ้ยเลิศเลิศนะ skill 2ครับผมเป็นการวางอะไร วางเป็ดจ้ะแล้วถ้าคนมาเหยียบเป็นไง แบชนะครับผมเอ้ยเลิศ เออนี่แหละที่เซริก้าควรจะต้องมีตั้งนานแล้วเพื่อนนะ โอ้ my god แล้ว skill 2ครับปุ๊บนี่ถ้าเกิดว่ามีติดเกราะนะครับผม
เดี๋ยวข้าจะปกป้องเจ้าเอง
นี่เกราะก็จะเป็นน้ำเป็นแบบเหมือนกับแว่นตาว่ายน้ำนะเลิศเลิศอยู่นะ อันนี้ดีอันนี้ดีครับผม นี่ตามนี้เลย โอ้โห แล้วข้างล่างเป็นแบบว่ามวลน้ำนะครับผมเลิศเลิศ
5%คือโชคช่วย
ไป ต่อไปครับ skill ultimate ครับผมตั้งไว้ โอ้โห โอ้โหเสียงปืนใหญ่โคตรดีทุกคนโคตรดี ของเขาดีจริง โอ้ my god นี่อือ อือ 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 ตามยิงครับอือ ฮึบโอ้โห แบบว่าอยู่ในเหมือนกับเราสร้างเป็นผืนน้ำใช่ไหมแล้วเราอยู่กลางเกาะครับผมแล้วก็ยิงตุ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 งครับผม เอาเรื่องเอาเรื่องเรียกว่าเอาเรื่องนะครับผมแล้วก็วางเป็ดไปแป๊บ นี่โอ้โห แพสตรง passive มั่วไปหมดนะครับผมอ่ะใครอยากเป็นเจ้าของก็ซื้อเลยครับ Valor Pass ล่วงหน้ามันต้องได้ของเบี้ยใบ้รายทางเกินกว่า value ที่เราจ่ายไป549คูปองแน่นอนนะครับผมอ่ะโอเควันนี้หมดนะครับสำหรับกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For พรุ่งนี้นะครับผมวันที่1เข้าใจว่าจะมี skin เมงูมินะครับผมที่เป็น collab กับจูจูสึไคเซ็นเข้านะครับ ร้านอาจจะระเบิดนะครับผมสำหรับใครที่มาเติมเกมพรุ่งนี้นะครับแนะนำว่าหลังจากโอนเงินส่ง Open ID แล้วก็สวดมนต์รอนะครับผมเดี๋ยวร้านจะทำตามคิวด้วยความรวดเร็วส่วนใครที่เติมในเว็บไซต์เนี่ยก็รอไม่เกิน5นาทีหลังจากโอนเงินนะครับคูปองก็จะเด้งเข้าไปเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าคิวมันเยอะจริงๆอาจจะประมาณ10ถึง15นาทีแต่ว่า เบื้องต้นเนี่ย5นาทีไว้ก่อนนะครับนะก็ใจเย็นๆใจเย็นเติมให้ทุกคิวแน่นอนครับผมไม่มีพลาดนะครับผมวันนี้หมดนะครับกับกิจกรรมของช่อง Gor Or For ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาเจ็บให้ดูเหมือนเดิมแล้วผมกลับจากจีนแล้วจับผมวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายมัว